ล้อมอยู่ล้อมอยู่
อาเชอร์ไว้บอกเลยอาเชอร์
Rampage killed Monkey King.
นั่นมา
ต่อได้ปะอีกรอบได้ปะ
มันหนึ่งห้าวิห้าวิ
Bubbles. Monkey King is missing from the Legion top lane.
เอาลิงก็ได้นะ
King.
ชนมันไถอ่ะเพื่อน
โอ้จังหวะนั้นมึงมึงต้องกะได้แล้วเพื่อน
Legion bot jungle. King Cat killed Bubbles.
อีกรอบแล้ว
นี่ไม่ได้กูกูกูสวนอยู่
King killed Midas.
ห้าวิว่ะกูมีหรอก
Spotted in the Hellborn top jungle.
อยู่ไหน
ได้ได้ได้นะได้ได้นะกูล็อกกูล็อกกูล็อก
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปล่างนะเพื่อน
Spotted in the Legion top lane.
โนแมนอัพสายปะ
ไม่ไม่รู้อ่ะต้องถามเจรา
กูยังไม่เห็นมันใช้เลย
ยังไม่เห็นเหมือนกัน
มันจะมันจะเน้นสองกับสามอะ
Spotted in the Legion top lane.
ไอชาแมนหาย
โอ้ยสวยสัตว์
โอ้กระตุกอย่างวะไอ้เหี้ย
หน้าตายหน้าชนเลยชนเลย
หนึ่ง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 สวย
Your tower is taking damage.
เหี้ยมันลิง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 
Demented Shaman.
ไม่ตายเอาไว้เฮีย
Geomancer killed Monkey King.
เป่าขึ้นมาด้วยขาดเอ้ย
Monkey King killed. Rampage.
ต่อแล้วปะสามวิ
Killed. Bubbles.
ไม่ทันอะ
The Hellborn bot lane.
ต่อแล้ว
จับได้ก็ตายอะไรเงี้ย
Spotted in the Legion mid lane.
เอ้ยได้ไม่ได้
ได้ตายแล้วอะ
แบบอยู่เพื่อน
King Cat killed. Monkey King. Midas spotted in.
ดูเลยวะโอ้ย double วะ
King Cat.
โอ้ย
กลางวะกลางวะสองวิสองวิไม่ดันนะไม่ดันนะ
ไอ้ เออกูเดินกูเดินใส่เลยกูเดินใส่เลยรุ่นใหญ่จัดอะ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แปะไปแล้วมิลาไม่ได้อะ
The Legion mid lane.
ไม่ออกขวดมานานให้พอเล่นจริงๆด้วยเฮียปา skill มันเกิน
เฮ้ยหนูแม่ของกระจายนะเพื่อน
อ่าเนี่ยเฮียมึงจะโดนหนึ่งพันสามร้อย Robux ค่าเหรอ
บนสาม
Nomad.
เอ้าไอ้เหี้ยเผลอกดเป็นชั้นลิดรั่วเลยเกม
บนสามเฮีย
เก้าอีเลย
โอ้โหแรงจัดไอ้เหี้ยตัวโคตรแรง
แรงอย่างไรเฮีย
นั่นว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายตาย
ตัวมึงปั่นดีอะไอ้เหี้ยบ้า
เอาไม่ไม่ดักฝั่งนู้นนะ
เก็บรูมบอล
Killed. Demented Shaman.
สองทีตาย เรียบร้อย
โอ้โหไอ้สัตว์เลย
โอ้ยโอ้ยตายเองไงนี่
ตาย
โอ้ยล่างล่างล่างยุทธถีว่าเล่นล่างอ่ะ
ตึกวิ
เจดามึงเป็นมีเฮียอะไรดึงดูดกับมันไปเนี่ยเฮียมันเอาไปล่างอย่างเดียวเลยเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเต้าเดี๋ยวเฮียอะไรลงไปหมดเลยเอ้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 ย เอ้ยเอ้ย
โอ้โหโดนไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมาถึงกูเลยเหรอไกลยังอ่ะ
เออ โอ้โหไอ้สัตว์เลย ตายตาย
เสกไอ้สัตว์
อิมมออิมมอ
ไม่นานหรอกน่าตายกันนะกูชอบติดเล่นไอ้เหี้ย
เอาอิมหมด
เอาตายนะเอา
Forsaken Archer.
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ไอ้เหี้ยอยู่ไหน
อีกตัว
Your tower is taking damage.
ถอยแล้วล่ะ มาเลยมาล่างเดี๋ยวเดี๋ยวชงให้เดี๋ยวชงให้
เดี๋ยวล็อกล็อกเปิ้ลนะ
ไอ้เหี้ยเกรียน
Your tower has been destroyed.
อิ่มแล้วไอ้เหี้ยเมื่อเจ็ด แต่บ้านไม่ได้นะไอสัตว์บ้านแตก
เออ
เพื่อนมันไล่กูอะเพื่อน
ตกที่หมายตอนบุก
อ่ากูรอตีได้เพื่อนกู เออเออใจเย็นใจเย็น
โอ้โหแตก
เรียบร้อย
ทำ บี เค บี เดี๋ยวมั้งทีแรก
Geomancer killed. Bubbles. Demented Shaman killed. Geomancer.
เนี่ยไอ้เหี้ยชาแมนโซ
มึงจับมาโดนเนี่ยมันแตกเลย
<laughs>
ตายสัตว์กูถึงตัวคือตายไอ้เหี้ยต้องกลัว
แม่งเหตุทำเหี้ยอะไรวะบ้า
Your tower is taken.
เราต้องเอาบ้านบ้างแล้วเฮียบ้านเราแตกหมดแล้วเนี่ยเราคิวเยอะแต่บ้านเราไม่ได้นะ
บ้าบ้า เออ ไม่ได้ไม่ได้บ้านเลยสัส
ตัวแก๊งเราโหดนะเฮียแก๊งทั้งเกม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำอะไรเนี่ยเฮ้ยขอโทษ
Been destroyed.
Rampage. Killed. Monkey King.
ทำไมอยู่ละ
King Cloud. Killed. Midas.
เอ้ยสัตว์ เอากู
Forsaken Archer. Killed.
<laughs>
Shaman.
ตายแล้ววะเพื่อน
Demented
กูกำลัง
กู
Shaman.
ไปเลย
ควบอยู่เพื่อน
ตายแล้วไอ้เหี้ยกูเล่นสบายจัดเกมเลย
Forsaken Archer. An enemy tower.
พอได้บ้านแล้วเหี้ยกูภูมิใจฮะได้หนึ่งหลัง
แล้วปักบอลปักบอลล่างกันนะ
Nomad killed. Jereziah.
พอมันได้เหรอ
King Killed.
โอ้ยสัตว์เลี้ยวเพื่อนอ่ะ
Monkey King. Forsaken Archer killed.
อ่า
ที่นี่ต้องเบอร์ชุดเดียวไม่ต้องเล่นเลยสัส
มีตัวซ้อนหลังมันปะเนี่ย
มีแค่เห็นแค่ไมดัสว่ะเพื่อน
ตัวโนแมสไหมมันน่าจะหายเอาจีรามาสิ
แค่ไมดัส โอ้ยแม่งมึงตีวิเดียวไอ้สัส
Killed. Midas.
<laughs> แต่ต้องวิ่งนะต้องวิ่งตีเอาเฮียถึงจะแรง เฮ้ยกูไม่มีตีปลาไปเนี่ย มีสองใส่กูปะไปเล่นเพื่อนนะ
ไอ้สัตว์เอ้ยดึงไม่ได้โดนตันไม่ดี
โอ้โหมึงไม่ใส่ให้กูอะสองมึงใส่ให้ตัวเองอะกูกระโดดดิเฮีย
เนี่ยเพื่อนโอ้โหโดนอะไรนะ ตั้งหลังมัน
กูให้เจลาใส่ให้กูเฮียมันใส่ให้ตัวเอง
เอ้า
Demented Shaman killed.
ตายอีกอะ
Jereziah.
โอ้โหน้องแมสสามชิ้นนะเพื่อนวางเลย
น้าแม่ตายยังวะน้าแม่มันตีแบงอะ
ไม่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 ไหลไม่ติดแล้ว
Forsaken Archer killed. Nomad.
แรงขึ้นมา
King Cloud killed. Midas. Your tower has been destroyed.
กูอะฆ่ามันได้ถ้ากูมี บี เค บี อะตอนนี้แต่กูจะทำฟ้าก่อนนะ
ไอ้เหี้ยชายแม่อย่างถึกเลยสัสติงตองยิ่งมา ไอ้เพื่อนกูดูสูตรแล้วไอ้เหี้ยไมดัสตัวเดิมเพื่อนสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ
ตัวเดิมเหรอ
เออใช่ใช่ มึงอยู่ไหนวะคิงเขา
อยู่บ้านเถอะ
กูล็อกมานะ
กูเพิ่งกว่ากลับมา
ได้ออก
อ่า
ไปได้ได้ได้อย่างงี้ได้อย่างงี้ได้
ไม่รู้อ่ะ ชาแมน
ใส่โล่ให้เพื่อนเนี่ย
เพิ่มเลยโก้เออ โอ้โหโดนไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยลิงไล่กูลิงไล่กูยาอ่อนยาอ่อนไล่กู
Jereziah killed.
เหี้ย
อืมไอ้เหี้ยนี่รักเพื่อนเนี่ย
เนี่ย
โอ้โห
Nomad. Rampage.
เออเคาน์เตอร์ไปแล้ว
มันมีเด็กเดินเลยไอ้เหี้ย
ออกแล้วปะ
สิบสองวิกูเบนติอ่ะ อาเช่มันหลอยอยู่ยาวๆปล่อยปล่อยปล่อยไป
ได้อยู่ได้กลางได้กลางได้กลางเพื่อน
ได้แล้วกูชนสองนะ
รอรอหกวิกูเบนติอ่ะวิ่งทันปะถอยออกมาทันปะ
ไม่เคยออกเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
ได้กลางให้มันไปอะนะ อาเชอ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เออกูรอปลาแต่อยู่
ได้ปะ อยู่ล่างเลย
ไอ้ยทำไมกูสไลด์มุมนั้นอ่ะ
อืมกูเฟียได้แค่เนี้ย
เฮ้ยโอ้โหสวยไอ้เฮียยังสวยเลย
Killed. Nova. Forsaken Archer. Killed. Midas.
<laughs> มันเดินกลับมาเอากูทำเหี้ยอะไรวะ
โอ้ อาเชอร์คุ้มเลย
Killed.
รอเลยดิ
รอ
มึงต้องขอบคุณอันติกูนะอันเนี้ย
ยืนรอมา
เออเมื่อกี้อันติอันติแม่งสวยจริงไหม
เออ ไอ้กูล่อให้มึงแล้วไอ้เพื่อนกูสไลด์เอ้ย
อ๋อโอเค เชียของจริงว่ะ
เอ้ยแล้วกูอ่ะแล้วกูอ่ะ
โอ้มึงมึงเท่มากเลยครับเฮีย ของจริงครับเฮีย ไปเลย วัวบนก่อนนะเฮียลิงแม่งอยู่บนแน่นอน
ไม่มีล็อกขาวอะ ตัวปลอม
ลายคิว
ไม่ร้านนะเพื่อน
เอาเลยเพื่อนเลยไปเลย
ล่างวะเพื่อน
ตัวมันเกรียนนี่
เอ้ยตรงนั้นอ่ะ
มัน
เอ้ยกลับกลางวะ กลับกลางกลับกลาง
ทันปะมีมีจับอะไรปะ
วะ ละเล่นนี้เล่นดิ
จับ
ไล่เลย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 ไล่
ไล่อยู่ตัวเนี้ยถ้าแมน
ได้เลย ไปไปปิดไป
โอ้โหโดนเท
ไหนวะ
ต่อได้ต่อได้ต่อได้
หาดิหาดิ
นี่
เนี่ยเดี๋ยว
ลิงลิง
โอ้ชิบหาย
ตายตายสวนได้ต้องสวนกลางคืนแล้ว ตายหมด
Forsaken Arch Bubbles.
ระวังโดนเทสวนนะไอ้เหี้ยไม่ได้จะไม่ตายนะ
ตีวะตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ ทำไมหายโอ้โห
โอ้ยทีเดียวเลยเหรอ
มาดิ
โอ้ว่ะเย้ย
เต่าเต่า
ไอ้ที่นี่กวางเองกวางเองเออไอ้ที่ต่อ
ถอยก่อนก็ได้นะนะแม้มันรอซ้อนต่อนะ
โอ้ยสัตว์เอ้ยตายจะตายเฮ้ย
เกือบตาย
เราแม้มันล้วงหลังอะ
Demented Shark. There is Forsaken Archer. No.
สวยสวยสวยเพื่อได้หมดเพื่อได้หมด
Forsaken Archer.
ดันบนดันบนยาวเลยบนยาวเลย
ที่อยู่ไหนวะว้าวเลย
ไอ้เหี้ยน่ะแมทซื้อเกิดเหรอวะ
ลิงซื้อลิงซื้อลิงซื้อ
ลิงซื้อ
ซื้อสองซื้อสอง
เห็นไหมไม่มีประโยชน์อ่ะโดนสะท้อนกับตายอ่ะ
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้โห
หนีได้ปะ
ไม่น่าทัน ติดผิด
ไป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 
Killed. King.
โอ้ ให้ผมล็อกเต่านะ
มานะสองตัวสองตัวเห็นปะ กลับมาแล้วเฮ้ยเต่าได้นะรั่วตัวเดียว
ตายตายตาย
เอ้ยไม่ไปวะ
โอ้ยกูไอ้เหี้ย
เอ้ยซื้อเกิดอีกแล้วว่าเต่าอ่ะเอ้ยถอยนะไม่ได้ต้องถอยนะซื้อเกิด ไม่มีอันตีไอ้เหี้ย
หัวเมา เฮ้ย ลากกลับ มา
กูเฟียกูเฟียข้างหลังเหรอ
ตายตาย
น้าแม่ตาย
เจอแรกบอกพอดีสัตว์งงดิชนน้ำแม็กเลยิ
โอ้ยเหลือกูด ไม่เอากูแล้ว
ไปไปโนแมสตายอยู่แล้วเพื่อนมึงมึงยื้อไว้ กำลังล็อกอยู่
เหี้ยมันเทเหมือนมันเห็นกูเลยอะเหี้ยเลยดิ
รอไมดัสอยู่
มาดิดิ โอเค โอ้ยสัตว์ไม่ทันเอาที่นี้ก็ได้
อ้าว อ้าวไอ้สัตว์ สวนยาวเลย
เอ้ยกลางกลางกลาง มีมีล็อก
กลับกลับประกันกลับประกันคนเดียวพอละ
เฮ้ย ตามอยู่เนี่ยใครวะรั่วเลย
สิบหกวิมี skill อะ
เอ้ยมาว่ะมาว่ะ
กูกูถึงอยู่นะ
รอเจียวมาเปิด
ล็อกนอนแมทเอาไว้อะ
ไม่ไม่ไม่ตายแล้วลิงไปเล่นเลย
เนี่ยนอนแมทเห็นปะ
ไม่มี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 ขังนะ
โอ้โหตีร้อนไอ้เหี้ยของจริงกูเชื่อเลยว่ะ
อ้าวสวยดิอย่างงี้
ไอ้เหี้ยของจริงของจริง
เออ กัน สองแข็งสองแข็งสอง สวยสวยสวย ได้ได้ เดี๋ยวเอาแม่งดีไอ้เหี้ยหมันเขี้ยวใส่แต่กูไอ้สัส
อืมกูมี บี เค บี มึงทำเหี้ยอะไรมึงอืม
ดันไป
บ้านแตกบ้านจะแตก
เฮ้ยป้อมป้อมป้อม
ไม่ต้องการ
ดันดันไปเดินไปเลยดันไปเลยดันไปเลยตีซนไป
เออเชื่อเชื่อ
อันนี้
มึงไม่มีคลิปมันคือมึงต้องไปขึ้นบนเพื่อนตีไม่ได้เพื่อนต้องมีคลิป
สดเลย
ขึ้นต้องไปดันบนเพื่อน มันต้องมีคลิปตีป้อมก่อนถึงจะตีได้
ล็อกคีไม่พอไว้แต่เราไม่ได้ถึง
เฮีย ตีได้อยู่มั้งเอาอันนี้อันนี้น่าจะบัง
ซื้อเอ้ยน้องแม่ซื้อน้องแม่ซื้อ
ไหวอยู่
น้องแม่ซื้อ
มีรัดมีรัดมีรัด
ดัน
ไม่มีล็อกแล้วนะเว้ย
อืมไอสัตว์ ขอตักตึ๊บไอ้เฮียนี่
ยิบเข้า
สวยสวย
เฮ้ยเฮียกดผิด
โอ้อันนี้กบฏ ชัวร์อ่อนให้ศัตรู
ได้ได้หมด
ลิงโดนไอ้เหี้ยลิงโดนเออ
เวลาฝั่งนู้นตามไหมฮะตีบ้านเดี๋ยวตีบ้าน คนจริงตีป้อม
ก็
You've destroyed an enemy structure.
เวลาเดินไปเพื่อน
You've destroyed an enemy structure.
ทำไมไม่มี เกิดอ่ะ
กูเชื่อเลยว่าสะท้อนแม่งของจริงว่ะไอ้เหี้ยที่ดอกแม่หายอะไอ้เหี้ย
รู้เหรอ
ตีตอนไม่โคตรมั่ว
Bubbles killed. Rampage.
แม่งฉีกเลยไอ้ดำ
โอ้โดนเตะโอ้
เดฟเลยกลับมาเดฟเลย
กากชิบหายอาเชอร์
มีซื้ออยู่
โคเด็กแม่งไอ้เหี้ย ไอ้ของวะ
ของอะไร
ไปเลยไปเลยไปเลย
ขีดเป็น เราสองบาร์มันยังไงได้เปรียบอ่ะ ไม่ทัน ผมไม่ซื้อนะสิบสิบวิ
Geomancer.
สวยเพื่อ
เอาไปทำเหี้ยอะไรของไอ้สัตว์เอาไปก็ไม่ได้ใช้
ไปล่างเลยไปล่างเลย
ตายสอง
ใหญ่
เออเออกูล็อกไป
Forsaken Archer activated. Invisibility.
เรียบร้อยโดนเสกไอ้เหี้ย
Geomancer.
โดนเสกหายไอ้โดนเสกโอ้โหไอ้เหี้ยคีปประหารเหมือนกันวะ
มีรอเป็นลำเพจมาบาเรีย เอ้ยกูมีอันตินะมีอันตินะ
เดี๋ยวกูปานตีมาวันนึง
เหี้ย
กูไปมั่วๆตรงนี้แล้วแล้ว มึงรอเลย เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเนี่ย
Midas. Killed. Geomancer.
เฮ้ยโอ้โหล็อกขาสวย ผมล็อกไว้อยู่ผมล็อกไว้อยู่ เล่นเลยโนแมนไม่มีเกิดหรอก
Forsaken Archer. Killed.
โอ้ยล็อก
Midas. Killed.
ตายหมดเลย
Forsaken Archer. Bubbles.
ไอ้เหี้ยมันเสกกูกลับโดนดิโดนใบเรียบร้อย
Killed. Bubbles.
ไม่มีคีบอะไอ้เหี้ย
สอง
เออซื้อเกิดไปเอ้ยไม่ต้องซื้อ
ห้าวินอแมทเกิดไม่น่าทัน
Forsaken Archer. Killed. Midas.
เรียบไปเรียบไปเรียบเลย
Forsaken Archer. Killed. Bubbles. King Klout. Killed. Midas.
อันนี้นี่ ตีตี
Forsaken Archer. Killed. Nomad.
อืม
Rampage.
อืม
เออมดไอ้เหี้ย
Demented Shot.
สติสวยป่ะ เออมาคุยดิมาคุย
เอาเอาเอาต่อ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 
มาคุยดิมาคุย
มาดิมาดิ
You've destroyed an enemy tower.
แข็งอยู่แข็งอยู่
เออใครฉัน
Kill Geomancer. Jereziah killed Midas.
ถึงก็ออกเกม
You've
โอ้ยเหี้ยไม่ไหวแล้ว แต่การเชื่อมต่อเฉย
You've destroyed an enemy structure.
ไม่ช่วยเลยไว้
<laughs>